มีสุภาพสตรีสกุลถังผู้หนึ่ง อุทิศตนเพื่อสวรรค์และโลก ไข่มุกเหนือหายากและมีค่า แต่ก็มิอาจ เทียบเจ้าได้เลย หมายความว่ายังไงกันนะ คงจะชมข้าละมั้ง <laughs>
เต้าหู้บุปผาขาวพร้อมเสิร์ฟ
เต้าหู้ ให้ตายสิข้าลืมเรื่องนั้นได้อย่างไรกัน โอ๊ยตายแล้ว เท่าแก่ ข้าขอโทษนะ
อ๋อ
2 วันก่อนบ้านข้าเกิดเรื่องข้าจึงส่งเต้าหู้ให้ท่านไม่ทันกำหนดทำให้การค้าท่านได้รับผลกระทบข้าสัญญานะหลังจากพรุ่งนี้ไปข้าจะไม่ช้าแม้แต่นิดเดียวข้าขอโทษข้าขอโทษ
ปะโถโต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 เดี๋ยวก่อนเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ
ฮะ
เจ้าไม่ได้บอกนายน้อยเซินส่งเต้าหู้ให้เจ้าหรือไง
คุณชายเซินเหรอ
ก็ใช่นะสิตอนนี้คนที่บ้านเขามาส่งเต้าหู้ยังกำชับว่า2-3 วันมานี้เจ้าวุ่นกับเรื่องของพ่อเจ้าอย่าให้ข้าเร่งรัดเจ้า
เอ๊ะ
อาจารย์ถังท่านจะโชคดีจริงๆ โตโตลูกสาวของท่านไม่เพียงแต่อ่อนน้อมแต่ข้าได้ยินมาว่านางมีหัวการค้าด้วยเรื่องนี้ช่างดีจริงๆ
เฮ้ย จะมีประโยชน์อันใด ลูกสาวคนนี้วันๆเอาแต่ตากหน้าอยู่นอกบ้าน เฮ้ยช่างน่าอายนัก
หาได้เป็นเช่นนั้นโตโตใบหน้างดงามทั้งฉลาดน่ารักถ้าหากใครได้เป็นคู่ครองผู้นั้นต้องโชคดีมากเป็นแน่
อืม
<laughs> โตโตของเรายังไม่มีคู่หมายเจ้าค่ะ
ไม่มีคู่หมายเหรอได้ยินว่าโตโตกำลังจะอายุครบ 18 ท่านทั้งสองไม่คิดแทนนางในเรื่องนี้บ้างหรอกเหรอ
โอ้ โอ้
ไม่ใช่พวกเราไม่คิด2 ปีหลังนี้ล้วนแต่มีคนเข้ามาหมายปองนางมากมายแต่โตโตลูกสาวของข้าก็ปฏิเสธทุกข้อเสนอ
เหตุใดกันนางยังไม่ถูกใจไม่มีใครคู่ควรเหรอ
เอ๊ะ แต่ละคนน่ะล้วนเพียบพร้อมสูงส่งแต่ว่าโตโตลูกสาวของเราเป็นคนค่อนข้างเลือกนางว่านั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีก็เลยยังไม่มีคู่หมายมาจนถึงบัดนี้
เฮ้ย เจ้าลูกคนนี้มีความคิดเป็นของตัวเองใครพูดอะไรก็ไม่ฟังข้ากับแม่ของนางก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรดี
เด็กสมัยนี้ก็เป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ ดูอย่างปอหนานของพวกเรา
อืมอืม
เร็วๆนี้ก็จะอายุ 22 แล้วก่อนนี้ออกจากบ้านไปเรียนไกลจึงพลาดช่วงการแต่งงาน ตอนนี้ก็กลับมาแล้วก็หวังจะให้เป็นฝั่งเป็นฝาแต่เขาก็ยังยืนยันที่จะเข้าร่วมการสอบและค่อยคิด
อ๋องั้นก็แปลว่าคุณชายเซินของพวกท่านก็ยังไม่มีคู่หมาย
ใช่นะสิข้ากำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ อยากได้คนที่อดทน ฉลาดน่ารักกตัญญูเราจะหาสตรีแบบนี้ได้ที่ไหน
ท่านพูดว่าอะไรนะ
อดทนอดกลั้น ฉลาดกตัญญู
คือว่าไม่แน่ว่าโตโตของเราก็อาจจะ แต่ว่านางกตัญญูมากนะข้ารับรองได้
ท่านเกรงใจเกินไปแล้ว มีบิดาที่ดีเช่นอาจารย์ถังข้าเชื่อว่าแม่นางถังจะต้องไร้ที่ติในทุกด้าน
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วใช่
อ๋อท่านพี่นี่ก็สายมากแล้วพวกเราคงต้องขอตัว
อ๋อ
เอ๊ะ
ได้โปรดเมตตาด้วยเถอะขอบคุณขอรับโอ้โห เอามาแล้ว
น้ำท่วมครานี้ทำให้ผู้คนมากมายไร้ที่อยู่ สวรรค์ช่างไม่เห็นใจ
อ๋อนี่
เร็วเข้าเร็วเข้าข้างหน้ามีคนแจกข้าวต้ม
ไปกันไปกันเถอะไปกันเถอะ
เร็วเร็ว
แจกข้าวต้มเหรอ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
วันนี้อากาศร้อนมาก
ช่วยซื้อฉันหน่อย
แต่ยังดีนะ ยังดีที่เราไม่ตาย
เสียงผิง เมื่อกี้ทำไมไม่ให้ข้าพูดให้จบก่อนล่ะ เราอยู่บนถนนแล้วเจ้าจะมาอธิบายหน่อยเลยในเมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านถังแล้ว
เรื่องนี้ใจร้อนไม่ได้
ใจร้อนไม่ได้เพราะเหตุใดล่ะฮะ โธ่ เรื่องนี้ข้ากังวลมาตลอดนะ
ท่านพี่ท่านฟังข้าพูดให้จบก่อนถ้าไม่ได้ยินที่ท่านถังพูดหรอกเหรอโตโตมีความคิดเป็นของตัวเองแน่นอนเรื่องการแต่งงานนางย่อมตัดสินใจเองเมื่อเป็นแบบนี้มิสู้ทำให้กระจ่าง
เช่นนั้นก็ถูก แต่ทำไมพวกเราไม่ลองดู นางอาจจะตกลงก็ได้
ท่านพี่ท่านอย่าใจร้อนไปหน่อยเลย ข้าพอจะดูออกว่าท่านถังกับภรรยาจะต้องตกลงแน่ เพียงแค่พวกเราร่วมมือกันให้เวลากับโตโตกันสักหน่อยข้าเชื่อว่าเพียงไม่นานนางจะต้องยอมตกลงแน่นอน
เข้าแถวเข้าแถว
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าค่ะขอบคุณเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณ
ได้กินข้าวต้มกันอิ่มเลย
เดี๋ยวต่อแถวสิอย่าแซงคิว
ต่อแถวสิ
อย่ามาขี้โกงนะ
นี่ข้าขอถามหน่อย ข้าวต้มเนี้ยของบ้านไหนกัน
เจ้ามองไม่เห็นเหรอคุณชายบ้านเซินไงกำลังตักข้าวแจกอยู่หนำซ้ำยังจะแจกตลอดทั้งเดือนด้วยนะ
ขอบคุณมาก
อีกแล้วเหรอเซินปอน